สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูอ้อมในวิชา สร้างเสริมประสบการณ์หน่วย หนูน้อยคนเก่ง ในระดับชั้นอนุบาลสองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ หนูน้อยคนเก่ง เมื่อเราอายุเพิ่มขึ้น การเจริญเติบโตของเราก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทำให้เรามีความสามารถในการทำสิ่งต่างๆ ด้วยตนเองได้มากขึ้นค่ะ เช่น การแต่งกาย การอาบน้ำ การสวมรองเท้า การรับประทานอาหาร การใช้ห้องน้ำ การทำกิจกรรมศิลปะได้หลากหลายมากขึ้นค่ะ และการปฏิบัติตนตามกฎระเบียบต่างๆด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูอ้อมจะพาเด็กๆนะคะไปเรียนเรื่องที่หนึ่งกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เรื่องที่หนึ่ง การช่วยเหลือตนเองในกิจวัตรประจำวัน เด็กๆสามารถช่วยเหลือตนเองในกิจวัตรประจำวันเพื่อแบ่งเบาภาระผู้ปกครองนะคะ เดี๋ยวคุณครูอ้อมจะพาเด็กๆไปดูนะคะว่าเด็กๆสามารถทำอะไรได้บ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ที่เด็กๆสามารถทำเองได้ก็คือ อาบน้ำสระผม เด็กๆคะ ตอนนี้เด็กๆยังอาบน้ำสระผมตนเองยังไม่ค่อยสะอาดเท่าที่ควรนะคะ เด็กๆจะต้องให้ผู้ปกครองอาบน้ำสระผมให้ด้วยนะคะ แต่สิ่งที่เด็กๆสามารถทำเองได้นั้นก็คือการแปรงฟันนั่นเองค่ะ เด็กๆจะต้องแปรงฟันอย่างน้อยนะคะ วันละสองครั้ง หรือหลังการรับประทานอาหารทุกครั้งนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ สิ่งที่เด็กๆสามารถทำเองได้ด้วยตนเองค่ะ ก็คือการสวมเสื้อเอง การติดกระดุมเอง การใส่กางเกงเอง หรือใส่กระโปรงเอง และการติดตะขอและรูดซิปเองนะคะ สำหรับเด็กที่ยังทำเองไม่ได้ค่ะ เด็กๆก็ค่อยๆฝึกนะคะ เดี๋ยวเด็กๆก็จะทำได้เองค่ะ ถ้าเด็กๆฝึกทำบ่อยๆนะคะ เด็กๆก็จะสามารถทำได้เอง และเด็กๆก็จะเป็นคนเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะ สิ่งที่เด็กๆสามารถทำได้ด้วยตนเองต่อไปนะคะ ก็คือการใส่ถุงเท้าเอง หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆก็จะต้องสวมรองเท้าค่ะ แต่เด็กๆอย่าลืมนะคะ ติดที่คาดรองเท้าให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเด็กๆอาจจะเกิดการหกล้มขึ้นได้นะคะ นอกจากเด็กๆจะสวมรองเท้าหรือใส่ถุงเท้าเองแล้วนะคะ เด็กๆก็ยังสามารถรับประทานอาหารได้ด้วยตนเองด้วยนะคะ เด็กๆต้องทานอาหารเองนะคะ ไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ป้อนแล้วนะคะ เพราะว่าเด็กๆอะค่ะ เก่งอยู่แล้วค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆมาดูแบบฝึกหัดของครูอ้อมกันค่ะ แบบฝึกหัดของคุณครูอ้อม หนังสือ ตัวเด็ก หน้าที่ สิบห้า ค่ะ คำสั่ง ระบายสีภาพสิ่งที่เด็กๆทำได้ด้วยตนเอง และอ่านตามคุณครูค่ะ เด็กๆดูด้านขวามือของคุณครูอ้อมนะคะ ภาพที่หนึ่งคือ ภาพอาบน้ำค่ะ ภาพที่สองคือ ภาพแต่งตัวค่ะ ภาพที่สามคือ ภาพสวมรองเท้าค่ะ ภาพที่ห้า ภาพที่สี่คือ ภาพการรับประทานอาหารนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆมาอ่านตามคุณครูนะคะ หนึ่ง อาบน้ำ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ สอง แต่งตัว เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ สาม สวมรองเท้า เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ สี่ รับประทานอาหาร เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะ หลังจากที่เด็กๆอ่านตามครูอ้อมเสร็จแล้ว เด็กๆสามารถทำอะไรได้ด้วยตนเองบ้างคะ จากในภาพที่คุณครูอ้อมให้ ถ้าเด็กๆทำเองได้ทุกอย่าง ตามรูปภาพที่ครูอ้อมให้ แปลว่าเด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง และเด็กๆก็จะเป็นคนเก่งด้วยค่ะ เด็กๆคะ อย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ